อยากพบดาวภายใน ต้องเอาขนตาชนกัน อืม เอาขนตาชนกัน อย่าให้แทงกันเลย หรือทำซะจนกระทั่งขนตาร่วง เราจะเห็นดาวภายในขึ้นมาอย่างสบายสบายเลยไม่เชื่อไปลองดู พอขนตาชนกันแล้วก็นั่งเฉยๆไม่ต้องคิดอะไร เดี๋ยวมันจะวืด อืม เพลินทีเดียวแหละเหมือนน้ำไหลลิน เบาๆไปเรื่อยๆซอฟต์นุ่ม ละเอียดอ่อนสบายสบายทีเดียวแหละ หลังจากนั้นลูกก็มาวัดทุกวันอาทิตย์มาอยู่ธุดงค์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ปฏิบัติธรรมไม่เคยขาด ลูกได้ทำบุญเป็นประธานรองแทบจะทุกงานและทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลย ทำแบบไม่ห่วงชีวิตตัวเองว่าจะเป็นอย่างไร ยอมรับว่าบางครั้งยอมเป็นหนี้เพื่อทำบุญเพราะกลัวว่าตายแล้วไม่ได้บุญ อาจจะเป็นหนี้นะลูกนะอันนี้ยังไม่ถูกหลักวิชาต้องไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อีกทั้งลูกยังได้ทำหน้าที่ผู้นำบุญทั้งทำเองแล้วก็บอกบุญทุกอย่างเช่น หล่อรูป พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีทองคำได้ประมาณหนึ่งเอ็ม ทำบุญและบอกบุญสัมมาธรรมกายเจดีย์มากกว่าสิบหนึ่งต้น ทำบุญและบอกบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวหนึ่งพันกว่าองค์ ลูกบอกบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวได้ทุกวัน ออกทำหน้าที่ทุกวันพอเลิกงานสี่โมงครึ่งก็ไปทำหน้าที่ต่อจนถึงตีหนึ่งตีสอง บางวันถึงบ้านดึกพอเข้าห้องน้ำสลบไปเลย เหมือนมีอะไรมาทำให้เราหมดสติหายใจไม่ออกบอกไม่ถูก ล้มไปเลยแต่ก็นึกถึงหลวงปู่แล้วก็ต้องสัมมาอรหังแล้วก็วูบไป มารู้อีกทีก็สว่างแล้ว ลูกไปบอกบุญเพราะความมั่นใจในบุญว่ามีอานุภาพจริง เช่นบุญจากการสร้างพระโดยช่วยชีวิตหลายคนให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอยู่รายหนึ่งเป็นผู้หญิงนับถือศาสนาคริสต์ ป่วยเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้าย หมอบอกเธอต้องตายต้องตายภายในหนึ่งเดือน ตอนที่มาพบลูกตัวเธอมีกลิ่นเหม็นมาก ตัวดำ ลูกจึงพามากราบมหาธรรมกายเจดีย์และก็สร้างองค์พระธรรมกาย ให้อธิษฐานต่อหลวงปู่ขอให้หาย ลูกแนะนำว่าให้นั่งสมาธิ นั่งครั้งแรกเธอบอกว่าเห็นพระองค์หนึ่งมาลอยอยู่ตรงหน้า ลูกถามว่าพระองค์ไหนเหรอเธอบอกไม่รู้จักเหมือนกัน ลูกจึงหยิบรูปหลวงปู่ให้เธอไว้บูชา พอเธอเห็นนั้นนั้นเธอตกใจปนดีใจมาก อุทานว่าองค์นี้แหละที่พี่เห็นองค์นี้แหละ แล้วเธอก็กลับไป หลังจากนั้นสองวันเธอกลับมาหาลูก หน้าตาเธอดูสดใสขาวผ่องขึ้น มีสีสันไม่ซีดเซียวเหมือนตอนที่พบกันครั้งแรก เธอเล่าว่าเธอไปนั่งสมาธิที่บ้านตลอดสองวันสองคืน จะได้เห็นหลวงปู่มาบอกว่ามะเร็งที่เป็นอยู่จะหายแล้วนะ เธอมีกำลังใจจึงไปหาหมอที่เคยรักษา หมอตรวจแล้วบอกว่าแปลกนะ มะเร็งหายได้ โอ้เป็นไปได้อย่างไรเนี่ย ที่ซ่อมได้นี่ อาทิตย์มาก็พาไปกราบคุณยายอาจารย์ ท่านจับที่ไหล่ซ้ายแล้วถามว่าเป็นตรงไหนยายจะช่วย เพราะกลับมาจากว่าเธอก็ไปพบหมออีก หมอถามว่า ไปรักษาที่ไหน เธอบอกว่าไม่ได้ไปรักษาที่ไหนหรอกเพื่อน พาไปสร้างพระธรรมกายที่วัดพระธรรมกายแล้วก็นั่งสมาธิเท่านั้น หมอ งงมาก เธอดีใจมากและลูกก็ดีใจมากค่ะปัจจุบันนี้เธอยังมีชีวิตอยู่เจ้าค่ะอืมไม่ใช่หนึ่งเดือน ที่ถูกพิพากษาว่าตายสถานเดียว เดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่นี่ไม่อะไรอะไรก็ซ่อมได้ <laughs> คำถาม ทำไมตอนเด็กๆลูกจึงหาเงินได้มากส่งตัวเองเรียนได้โดยไม่ต้องอาศัยเงินพ่อแม่ แต่ก็ไม่สามารถเก็บเงินไว้ได้ต้องถูกคุณพ่อเอาไปเล่นการพนันจนหมด เป็นเพราะวิบากกรรมอะไร การที่พ่อเอาเงินของลูกไปเล่นการพนันท่านจะมีวิบากกรรมอย่างไรคะ และลูกจะให้อโหสิกรรมท่านอย่างไรจึงจะไม่ต้องมีเวรต่อกัน ลูกทำหน้าที่จัดเตรียมเสื่อพานสังฆทานและดอกไม้ให้คนมาบูชาเจดีย์ทุกวัน จะมีอานิสงส์อย่างไรคะ และลูกเคยทำหน้าที่นี้มาในอดีตหรือเปล่าคะ เหตุใดลูกมักจะเป็นผู้นำบุกเบิกในการทำสิ่งต่างๆเกือบทุกเรื่อง ลูกทำบุญอะไรมาคะ เหตุใดลูกจะมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี ทั้งๆที่เพิ่งมาวัดครั้งแรก ตอนที่ลูกเป็นลมหมดสติในห้องน้ำเหงื่อการออกเต็มตัวหายใจไม่ออก เหมือนกับมีสิ่งลี้ลับจะมาพรากชีวิตลูก เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่คะ และลูกรอดมาได้ด้วยบุญอะไร ทำไมผู้หญิงที่เป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายจึงรอดตายหายป่วยได้เจ้าคะ ทำไมเขาจึงมาเจอลูก เขาได้สร้างบุพกรรมกับลูกมาอย่างไรคะ แต่ทำไมเขานั่งสมาธิเห็นหลวงปู่แล้ว และหายจากโรคได้แล้วแต่กลับหลุดจากหมู่คณะออกไปคะ ปัจจุบันเขามาวัดพระธรรมกายอีกไม่ได้เพราะสามีไม่ให้มา การทำบุญโดยการกู้ยืมเงินมาทำบุญซึ่งลูกก็เคยทำ จะได้บุญมากน้อยแค่ไหนคะ วิบากกรรมใดทำให้ลูกต้องมาพบกับผู้ชายหลายคน ได้อยู่ด้วยกันแต่ไม่มีลูก แต่ละคนในครั้งแรกก็ดูท่าว่าจะดี แต่ก็มีเหตุทำให้อยู่กันไม่ยืด ไม่ทราบว่าลูกเคยอธิษฐานจิตเกี่ยวกับการครองตัวเป็นโสดหรือไม่มีลูกอย่างไรหรือเปล่าคะ ให้ตอบจริงๆเลยลูก ให้ตอบจริงๆหรือ <laughs> ให้ตอบจริงหรือเปล่า จริงก็ ลูกเคยคิดว่าจะสร้างบารมีแบบอยู่ตัวคนเดียวไปเรื่อยๆแต่อนิจจาสภาพแวดล้อมหลายอย่างไม่เอื้ออำนวย เพราะลูกไม่ได้อยู่กับญาติพี่น้องและแม่ บางครั้งก็ท้อใจ เลยอยากจะมีคู่ครอง ท้อพิลึก คนที่มีชีวิตเช่นนี้ ควรทำอย่างไรดีคะ ให้ตอบจริงเหรอลูก เหตุใดชีวิตของลูกในเรื่องการหาทรัพย์ การทำงานไม่มีอุปสรรคอันใด แต่การมาวัดสร้างบารมีกลับพบอุปสรรคหลายอย่างจนแทบจะหลุดไปจากหมู่คณะ เป็นเพราะวิบากกรรมใดและจะแก้ไขได้อย่างไรคะ ให้ตอบจริงเหรอลูก ลูกได้รู้จักสามีภรรยาคู่หนึ่งมาร่วมสิบปีแล้ว เรามารู้จักกันที่วัดพระธรรมกายเมื่อสามปีที่แล้ว ทั้งสองได้มาชวนลูกเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ โดยเสนอว่าไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย เพียงแต่ให้ลูกทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับเขาก็พอแล้ว และเขาก็ได้แบ่งกำไรให้ลูกตั้งแต่ปีแรกที่มาชวนลูกเป็นหุ้นส่วนจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นเพราะบุญอะไรของลูกคะ โอ้โหสบายจังเลยเนี่ย เป็นหุ้นส่วนแต่บอกไม่ต้องไปทำอะไรให้พูดแต่เรื่องบุญแค่นั้น ให้เขาฟัง เขาต้องการฟังแค่นี้แล้วแบ่งผลกำไรกันไป เออ ดีเหมือนนี่ สามีภรรยาคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับลูกอย่างไรนะอดีตและลูกสามเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ จำเนื้อเรื่องกับคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา นิยายหน้าหนาว เมื่อตอนเด็ก ลูกสามารถหาเงินส่งตัวเองเรียนได้ โดยไม่ต้องอาศัยเงินพ่อแม่ แต่เก็บเงินไม่อยู่เก็บไม่ได้ต้องถูกคุณพ่อเอาเงินไปใช้ เล่นการพนันหมดเพราะ ที่หาเงินส่งตัวเองได้ยังมีกำลังทานบารมีส่วนตัวอยู่ จึงทำให้สามารถหาเงินส่งตัวเองเรียนได้ แต่ก็ยังมีเศษกรรมในอดีตคือ บางครั้ง ในอดีตเงินก็ได้มาจากทางมิชอบ เช่นเล่นการพนัน และ กรรมคบคนพาล จึงดึงดูดให้ได้พ่อที่มีนิสัยเล่นการพนัน และเป็นเหตุให้นำเงินของลูกไปเล่นพนันจนหมดจ้า ก็เป็นเศษกรรมแล้ว ได้เงินมาจากความหายนะของเพื่อนมนุษย์มันก็จะหมดไป โดยวิธีการอย่างนั้น การที่พ่อเงินของลูกไปเล่นการพนันก็จะมีวิบากกรรมคือ นอกจากจะมีวิบากกรรมส่วนตัวที่เล่นการพนันด้วยเงินตนเองแล้ว ก็ยังจะมีวิบากกรรม ที่นำเงินของลูกไปเล่นการพนัน คือ เมื่อมีสมบัติส่วนตัวเมื่อใด ก็จะถูกพ่อแม่หรือญาติพี่น้อง นำไปใช้เพื่อการพนันจนหมดสิ้นไปเหมือนดังที่พ่อทำกับตัวลูกเอาไว้ในชาติปัจจุบันนี้แหละจ้ะ พ่อก็จะต้องไปเจอบ้าง ลูกแค่ให้อโหสิกรรมกับท่านอย่างหมดใจ ก็ไม่ต้องมีเวรต่อกันแล้ว แต่เวรกับกรรมนำคนละอันกันนะ เวร ไม่มีการผูกกัน แต่กรรมที่พ่อทำก็ยังต้องมีอยู่ พ่อต้องแก้กรรมเอง โดยการสร้างความดีสั่งสมบุญกุศล แต่เวรที่จะผูกว่าแต่เจอฉันเจอเธออีกฉันจะลุยบ้างอะไรเงี้ยไม่มี เวรอย่างหนึ่งกรรมอย่างหนึ่ง การกระทำของเรา อันนี้นี่ เราต้องมีวิบากกรรม ส่วนเวรที่ผูก เป็นโหสิไม่ผูกกัน เคลียร์ไหมจ๊ะ
เคลียร์
ลูกแค่ให้อโหสิกับท่านกรรมกับท่านอย่างอย่างหมดใจก็ไม่ต้องมีเวรต่อกันแล้ว โดยนึกว่าเรายกเงินนี้ให้ท่านเป็นการตอบแทนท่าน ส่วนท่านจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ท่าน ก็แค่นี้เอง คิดว่าตอบแทนท่านเนี่ยเป็นบุญที่ซ้ำไป แต่สิ่งที่เอาไปทำเนี่ย ถ้าเป็นการพนันก็เป็นวิบากกรรมของท่าน ลูกทำหน้าที่จัดเตรียมเสื่อพานสังฆทานและดอกไม้ ให้คนมาบูชาเจดีย์ ก็จะมีอานิสงส์คือจะมีรูปสมบัติรูปงาม ทรัพย์สมบัติ รวยคุณสมบัติฉลาดติดตัวไป อีกทั้งยังจะมีส่วนบุญที่คนอื่นได้บูชาเจดีย์ด้วย แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่าให้ไปกระทบกระทั่งคนอื่น ไม่ว่าจะมีเจตนาหรือไม่มีก็ตามจ้า ในอดีตลูกน่ะเป็นคนที่ขวนขวายในบุญ แต่ไม่มีหน้าที่โดยตรง ในการจัดเตรียมอุปกรณ์ในการสร้างความดีจ้ะ ลูกก็มีบุญพิเศษที่ชอบทำหน้าที่ผลนำบุญติดตัวมาจ้า เพียงแต่ต้องแก้ไขระมัดระวังในการทำหน้าที่ เพื่อที่จะไม่ไปกระทบ ใครให้ใจเศร้าหมองจ้า ก็ระมัดระวังเท่านั้นแหละ ถ้าไม่ระมังไม่ระวังมันก็จะเจอ มันก็จะพลาดพลั้งได้ ตอนที่ลูกเป็นลมหมดสติหน้าห้องน้ำ เมื่อมาวัดครั้งแรกเหงื่อการแตกเต็มตัวหายใจไม่ออก เหมือนกับมีสิ่งลี้ลับจะมาพรากชีวิตไปนั้น ไม่มีสิ่งใด ที่จะมาพรากชีวิตลูกจ้า แต่อาการนั้นเกิดจากการอ่อนเพลีย ที่ลูกไปที่พักผ่อนน้อยเพราะเพลินต่อการทำหน้าที่จ้ะ ตั้งตีหนึ่งตีสองติดติดกันทุกวันบ่อยๆมันก็เพลีย กับพักผ่อนน้อย รอดมาได้ด้วยบุญที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรจ้า ตอนที่ลูกมาวัดครั้งแรกนั้น ลูกได้เห็นภาพนิมิตที่ดี ก็เพราะมีบุญเกี่ยวกับการนั่งสมาธิมาในอดีต แต่สิ่งที่สิ่งที่เห็นนั้นแค่เป็นกุศลนิมิตเท่านั้นแหละจ้า ดังนั้นให้ลูกดูไปเฉยๆโดยไม่ต้องคิดอะไร และก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่าให้ใครฟังจ้า เพราะว่าลูก จะมีอัธยาศัยที่ เล่าได้ยืดยาวทีเดียว คือเป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างๆแล้วมันน่าฟังทีเดียวมันเพลินฟังเพลิน อย่าเพิ่งเอาไปเล่าให้ใครฟังนะลูกนะดูไปเรื่อยๆก่อน เพื่อที่รักษาประสบการณ์ภายในของเราให้ละเอียดยิ่งขึ้นไป ผู้หญิงคนที่เป็นโรคมะเร็งรอดตายหายป่วยได้ เพราะบุญในอดีตที่เคยทำมากับหมู่คณะ กับบุญปัจจุบันที่ได้มาทำต่อกับหมู่คณะอีกจ้า แล้วมาเจอลูกได้เพราะในอดีตลูกเคยทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับเธอ บุญนี้จึงดลบันดาลให้มาเจอยอดกัลยาณมิตรอย่างลูกอีกจ้าในชาตินี้